หยุดซ้อมหยุด แต่สิตางหยุดไม่อยู่แล้วจ้า สิตางบัวทองเน็ตไอดอลสายสะบัดในตำนาน ที่วันนี้กลับมาโด่งดังอีกครั้งกับคลิปส้มหยุด แล้ววันนี้เธอจะมาเคลียร์ดราม่าทำดีสร้างภาพเอาของไปแจกคน พร้อมเปิดตำนานบทใหม่แบบชนิดที่เรียกว่า ไม่สวยหรอกพี่ อีเนี้ยมันแซ่บกับปลาร้าทรงเครื่องแม่ทองเพชร
จัดไปคุณแม่ เออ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  โอ้โห สวยงามเซ็กซี่ค่ะ
โอ
ต้อนรับเล้ยละกันนะคะ แม่สีตา
สวัสดีค่ะ เรา
เชิญ
แม่
เต้นแบบ
ครับ
จะนั่งก่อน
แห้งๆได้เลยนะคะคุณแม่เก่งมากเลย
คุณแม่เก่งเนอะไม่มีเพลงแม่ก็เต้นได้
ได้หมด
วัน วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันแบบมดดำนะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอาหารจากพี่สีตางมา แต่ถ้าคุยอัปเดตชีวิตก่อนตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าตอนนี้คือรีวิวของกระจาย
ใช่
กระจายเพราะว่าเราเราไม่ตั้งราคาตามค่าตั๋วที่ตั้ง
ยังไงครับ
แล้วแต่เลยเหมือนเป็นยอดบริจาค
อืม
ใครจ้างรีวิวตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาเดือนนี้อีกเดือน
ค่ะ
เงินเงินทั้งหมดเราเอาไปไปซื้อของเพื่อไปแจกตามชุมชนที่ขอมาค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ร่วมกับแม่อุบวิริยะ
ค่ะ
เมื่อวานก็เพิ่งเสร็จที่ชุมชนตรงไปแจกตรงลานห้างน้อมจิต
อืม
ค่ะ
บางกะปิ
ค่ะ
อันนี้ไปครั้งที่สองแล้ววีคที่แล้วก็ไปที่นี่
ค่ะ แม่รู้สึกไงบ้างพอแม่มาแจกของอย่างเงี้ยคนก็มาดราม่าว่าทำดีสร้างภาพ
เออ
ก็รู้สึกสนุกดี
อืม
พอเขาบอกว่าคนอย่างเงี้ยมันเป็นสีสันให้ชีวิตฉัน
อืม
ฉันแก่แล้ว ฉันห้าแปดแล้วเนี่ย
โอ้ห้าแปดแล้วเหรอคะ
เออก็มีแบบ
ยังสาวอยู่เลย
สร้างภาพสร้างสิ คือเสียเงินส่วนตัวที่ทำมาเนี่ยทำทำงานฟรีสองเดือน เป็นคุณคุณไม่สร้างภาพเหรอ
ค่ะ
อืม
ฉันก็สร้างเพื่อที่จะเป็นธุรกิจฉันต่อ
อืม
เออ
อืม
เนี่ยฉันสร้าง
จริง
แต่ก็ได้บุญด้วย
ภาพ คือไม่ต้องดราม่าค่ะ ยอมรับเลยว่าทำบุญช่วงนี้สองเดือนทำงานฟรี
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดเอาไปซื้อของร่วมกับแม่อุ๊บ
ค่ะ
คือแม่อุ๊บแจกของสดเราก็ไปซื้อเมื่อวานนี้ก็ได้ฟ้าทลายโจร ได้อะไรไปแจืกพวกเจลพวก
อ ม
ค่ะ
แมป
ไปซื้อของแจกหมดเลยไม่ซื้อไม่เก็บไว้ซื้อส้มบ้างแม่
ไม่ส้มตอนนี้มีเต็มบ้านแล้วค่ะ
<laughs> ส้มหยุดอยู่ที่บ้านหมดแล้วนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
พี่สิตางอย่างนี้พี่ตางอยากจะบอกคนที่ชอบแบบมาเขียนเมาส์เรามาบูลลี่เราอะไรหน่อยไหม
อ๋อ ตอนนี้มีรายการอยู่รายการหนึ่งพูดได้ไหมกำลังแชร์กัน ห้า ล้านวิวแล้ว เขาใช้ซับภาษาอังกฤษขอบคุณที่มาดูถูกกัน
เออ
อืม
อ๋อเหรอ
ก็ไปดูบ้านใหม่ก็ได้ค่ะ ตามไปถ่ายที่บ้านกันหมดเลย
ค่ะ
ก็จากคำดูถูกของพวกคุณนะคะ ขอบคุณที่เกลียดฉัน ความเกลียดชังเนี่ย มันทำให้คนที่รักฉันออกมาแสดงตัว และชีวิตฉันก็เปลี่ยน
อืม ค่ะ เปลี่ยนในที่นี้ไปใน
อืม
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจากตอนที่มาจากบ้านนอก
ทิศทางไหนบ้างคะ ค่ะ
แล้วเนี่ยพิธีกรสองคนนี้ก็เป็นหนึ่งใน ที่สร้างให้ฉันฝันนะ
อืม
เนี่ยทั้งคุณธัญญากับพีเคค่ะแต่
อื
ค่ะ
ม
ตอนนั้นพีเคไม่ตุ้ยหนุ่ยอย่างนี้นะ
ว้าย
เมื่อก่อนยังมีเหลี่ยมมีอะไรเดี๋ยวนี้เป็นคนไม่มีเหลี่ยมกลมกิ้งไปหมดเลย
เขาเล่น
กำลังส
เฮ้ยพีเค
กล้ามเอ็กซ์ไซ
เล่นกล้ามทำไมมันเล่นฉันเพิ่งเห็นผู้ชายเล่นกล้ามแล้วหน้ามันกลมด้วยเหรอ
ส์ <laughs> มีความสุข
อ๋อนี่นี่นี่มีมีคลิปให้ดูนะตอนนั้น
ใช่ตอนนี้ก็มีความสุขครับ
เรามี
น่ะ
ด้านงามมาจากบ้านนอกเลยคุณวันนั้นน่ะ
ใช่นั่นนั่นสมัยก่อนตอนคุยแซ่บโชว์ของเรา
ค่ะ นี่กี่ปีแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่า
สามแล้วสามปีแล้วพี่จางนี่
แต่กี่ปีแล้วสวยขึ้นคนอะไร
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่จางทีมงานทีมงาน
มีแต่เขาจะแก่ลงนี่เขาสวยขึ้นเนี่ย
ทีมงานบอกว่าปลายปีนี้จะเราจะอัพอัปเกรดร่างกายเราเหรอ
เออใช
เราแบ่บเราห้าแปดแล้วเว้ยงานต่างประเทศก็เพิ่งไปถ่ายหนังพม่ามาประกบกับ ลา มันมีพระเอกวัยรุ่นพม่าแปลว่าชื่อเขาแปลว่าพระจันทร์เต็มดวงเหมือนฉันเ
เออเออ
ค่ะ
ขากำลังจะมาทำจมูกหลังจากเราปิดกล้องแล้วเมื่อเดือนมกรานะ
เออ
ช่วงนั้นนะปิดกล้องหนังฝั่งไทยเสร็จเราไปพม่ากำลังจะต่อพนมเปญโควิดมาดิวงานที่เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งอีกเจ็ดวันมาที่บ้านเลยนะคะงานต่างประเทศจีนก็มาบ้านบราซิลก็มา
อืม อืม
on tour
อื
อืม
ม
เตรียมเดี๋ยวเราจะไปโชว์และที่นี้ เราก็เป็นคนที่เขาบอกว่าแถตอนแหลไปทั่วอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ว่าหรอกเพราะว่ากระเทยอ่ะเนาะอย่าว่าแต่กระเทยเที่ยวเลยผู้หญิงก็ยิ่งกว่า
โถ น่ารักแม่ โอ้ทำไมเหลือมาทางนี้ล่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่า
โอ้ยตายละ
วันนี้ทีนี้เราก็ยอมรับแหละว่าทำบุญสร้างภาพหรืออะไรเงี้ยเราเลี้ยงข้าวหมออยู่แล้ว
อืม
ปลาร้าเราเสร็จโควิดมา
อ่า
พอเราโพสต์หมอพยาบาลสั่ง แล้วใครจะไปกินกำไรกับหมอพยาบาลช่วงนี้บ้าเปล่า
อืม
ค่ะ
เราก็เลยแบบแจกเลยสิบโหลแล้วทีนี้โดยที่เราไม่ได้โพสต์
ค่ะ
คุณพยาบาลเขาโพสต์กันเขาคุกข้าวในขณะขณะที่เราอยู่สบายที่บ้านน่ะ
อืมอืมอืม
แล้วทับหน้าที่มันไม่ใช่ลูกหลานเราอ่ะมันกินนอนอยู่โรงพยาบาลน่ะ
อืมอืม
อืม
เรียนมาแทบตายด้วยนะนี่ลูกหลานไม่ให้เรียน
อืม
อืม
หมอแล้วนะ
ก็ไปช่วยเขาได้ส่วนนี่แม่แล้วแม่เก็บเงินส่วนหนึ่งจากการขายเนี่ยกำไรเล็กๆน้อยๆจริงไหมที่จะเอาส่วนหนึ่งไปทำนม แปลงเพศ
อ๋ออันนี้ไม่หรอกค่ะสปอนเซอร์ก็น่าจะเข้านะคะเพราะสถานทันตกรรมก็แข่งกัน
ค่ะ
อืม
เออก็ต้องเสนอมาตอนนี้เขาก็มีมาเรื่อย
แสดงว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะทำหน้าอกแปลงเพศด้วย
ๆพร้อมแล้วตอนเนี้ย พอทุกทีเราไม่พร้อมนะตั้งแต่ออกรายการที่คุณ
ค่ะ
อ่า
ขยี้เรื่องหน้าฉันนะหน้าฉันไปเข้าคอร์สมาหายแล้วนะคะ
ค่ะ
เออ
ที่คุณพีเคเป็นคนขยี้เรื่องนี้
อ่าอ่าใช่
อ๋อแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้าอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วจมูกก็แหวกกันนี่ก็ก็เนี่ยทางนี้แหละทางพวกคุณนั่นแหละ
โอ้ยดีอ่ะดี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 
นี่แหละเป็นอานิสงส์ที่
อ๋อแสดงว่าถ้าตอนนี้มีคนติดต่อมาว่าแม่สิตาง
ค่ะ
มีตั้งนานแล้ว
ทำนมมะตัดมะ
ที่เขา เออ
พร้อมเหรอ
เราอะได้หมด ถ้า ครอบครัวเราอยู่สบาย
อืม
ฉันก็ตอนนั้นฉันไม่รับงานศัลยกรรมเพราะมันต้องพักทีละเดือน
อืม
ค่ะ
ทุกกลางเดือนแบบ ฉันเป็นคือที่บ้านก็รู้อยู่ตั้งแต่สัมภาษณ์ทีแรกเราไม่ได้ทำมาหากิน
อืม
เพราะบ้านทำนาอะไรเงี้ยขายที่มาจ่ายค่าใช้จ่ายเป็นแปลงๆแล้วนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ที่นามันก็เวลาขายมันก็จะแพงมันจะถูกแต่เวลาซื้อเขาแพง
ค่ะ
อ
อ
ที
ืม
ืม
นี้เราก็รับผิดชอบ ตอนนี้มีลูกหมามาเพิ่มอีกสองตัวฉันทำงานคนเดียวฉันทำศัลยกรรมไม่ได้นะ
อืม อ๋อ
เพราะฉันต้องพักทีละเดือนแล้วรายได้จะมาจากไหน
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
เข้าใจแล้ว
พร้อมทำ
ตอนนี้ฉันทำได้ละ
ตอนนี้ทำได้
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ก็ที่บ้านเขาก็
พร้อม
happy เราก็ดูบ้านให้ลูกหมามีที่เล่น
ค่ะ
อ
มีอะไรตอนนี้
อ้าวแล้ว
ืม
เราพร้อมแล้วจาก
แล้วแล้วมี plan จะถ่ายนูดไหมคะ
จากอยู่ห้องเช่าฮะ
มี plan จะถ่ายนูดไหมคะ
มีค่ะ
จริงเหรอ ถ่ายแบบ
ก็ถ่ายไว้เลยตอนอายุห้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายโป๊เลยเหรอ
จริงดิ
แบบแซยิสฉันถ่ายนูดเลย
อ่ะ ถ่ายเสร็จแล้วมารายการหน่อยหน่อยเออเราอยากจะอยากจะดูสักส่วนหนึ่งสักมุมหนึ่งก็ยังดีถ้า
เฮ้ย
ได
โชว์ได้
้
นะ
เพราะว่าเราเราไม่ได้จะมาสร้างอะไรในประเทศไทยนะครับเพราะว่าคือต่างชาติเขายังเข้างานเซ็กซี่อยู่
อ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราไหนๆเราจะไปบราซิลแล้วเหมือนมันเหมือนไม่จริงเหมือนไปแหกตาเขาว่า
ืม อืม
อืม
ก่อนไปฉันเตรียมพร้อมไม่ให้เสียชื่อไทยแลนด์
มี มีท่าโพสต์พร้อมหรือยัง
อืม
ยังเลยเดี๋ยวค่อยเตรียมใหม่มันอยู่ในกระแสเลือดอยู่แล้ว
อ๋อ
อันแน
ไอ้เรื่องพวกเนี้ย่เรื่องอย่างเงี้ย
โพสท่าไหนแล้วเห็นว่าแม่นะก็การันตีรักแร้ตัวเองเหมือนกันนะในเรื่องความขาว
ก็ คือไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะมันมันไม่ได้ซ้อมหรอกก็พิสูจน์ได้จากสามีสามีอายุน้อยกว่าสิบสามปีแต่อยู่ตั้งสิบสาม
อืม ครับ
โอ้นี
ปีกว่าแล้วเนี่ย
นี
่
เออ่
แหม่ อ่ะถ้างั้นเราพูดอีกเรื่องสำคัญมากเลยก็คือปลาร้าทรงเครื่องแม่ทองเพชร
ใช
ใช่ไหมครั่บนี่คือคือของอะไรของพี่สิตางเลยป่ะ
ใช่โครงการเลี้ยงข้าวหมอ เราตั้งใจแล้วแหละว่าเราไม่เอากำไรละ
ยังไงอ่ะ อืม
หมอคนหมอโรงพยาบาลเราก็ตะเวนเลยถ้าไปปุ๊บเอาของลง
อืม
สิบโหลสิบโหลแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปนะคะเพราะยัง
อืม
social distancing
อืม
ไม่ใช่มีเราคนเดียวไม่ใช่มีฉันคนเดียวนะผมมองไปรถข้างๆเขาก็มาจอดเขามาเป็นแพ็กเกจเลย
อืม อืม
อืม
เป็นเป็นอาหารสดเลยใส่กล่องกล่องอะไรโฟมมา
เออ
ค่ะ
อุ้ยเราก็โบกมือโอ้มีความคิดเดียวกับฉันด้วยแล้วก็มีนักข่าวช่องอยู่ช่องหนึ่งเขาไปตามทำข่าว
<laughs>
อ๋อ
มาสัมภาษณ์ที่บ้าน
เออ
ตอนนี้ฉันกะว่าฉันยอมขาดทุนแล้ว เพราะโรงงานก็ปิดหมดสต็อกนี้ยอมขาดทุนไว้ลองเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหนูช่วย เนี่ยกระปุกสามสิบห้าบาทหนูช่วยร้อยกระปุกค่ะโอนมา สามพันห้าร้อย
อืม
กระปุกหกห้าโอนมา หกพันห้าร้อย
อืม
ตายหาแล้วหมดสต็อกเลย
อืม
เอ้า
โดยที่ฉันไม่ได้ลดราคาให้คนร่วมบริจาคเลยอะ
ค่ะ โอ้พี่
เออ
เออ
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ เห็นบอกว่าที่งานเยอะทุกวันนี้เพราะผีเหรอ
ใช่เพราะว่าบ้านหลังใหม่เพิ่งย้ายมาหกเดือน
ค่ะ
ฉันเพิ่งคุยกับเขาตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นรายการฉันเองแล้วเพราะฉัน
อืม
อือฮึ
ใบหวยแม่นมาเกือบปีแล้วคุณ
ค่ะ
อุ้ย
ตอนฉันดังเรื่องใบหวยเนี่ยเราก็ไม่เจอกัน
อืม
อืม
อือฮึ
เออ
แล้วผีผีผีมาบอกยังไงอะ
แล้วแล้วแล้ว ผีที่บ้านเป็นยังไงอะคะ
เขามายืนคือชาวบ้านเขาเห็นมาแล้วหมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมาสิบหกปีผีผู้หญิงคนนี้เขายืนอยู่ตรงระเบียงแล้วเราทำพวกรายการผีผีรายการใบ้หวยอยู่แล้วเขาเราก็จะให้อาจารย์เช็คเลยแต่บ้านหลังนี้ฉันชอบ
อืม
และราคาไม่แพงฉัน
อืม
อืม
พอจะจับต้องได้
แล้วเขาเขาคุยกับเราไหมพี่
แต่ เขายืนลูกน้องสามคนภายในห้าเดือนไม่มีใครนอนได้ลาออกหมดเลยคนขับรถฉันลำบากเลยตอนแรกแต่งานเข้าตลอดนะถึงไม่มีโควิดกำลังจะมีหนังต่อแล้ว
เหรอ อืม
แล้วหลังมีโควิดนี่ยิ่งเยอะกว่า
อืม
แล้ววันนั้นวันฟูลมูนอันนี้ตามความเชื่อฉันนะใครคือที่ใครไม่เชื่อไม่ได้ว่านะแต่เงินเข้าบัญชีฉันทุกเที่ยงคืน
อืม
สองวีคแล้วเนี่ยสองสัปดาห์เนี่ย
อืม
เหรอ
จริงๆคุณชมพู่
แล้วแล้วแม่เห็นไหมว่าเป็นชายหรือหญิงหรืออะไรอย่างนี้
ผู้หญิงผมยาวแล้วมีประวัติเขามาผูกคอตายหลังบ้านฉันตอน
ผู้หญิง
เฮ้ย
นี้ฉันได้เรือนไทยให้แล้ว
แล้วทำไมแม่ไม่กลัวทำไมแม่นอนได้อ่ะ
ฉันก็ดูหน้าสิไม่น่าถามสมองมีใช่ไหมชมพู่ชมพู่ดูหน้าแม่สิแม่จะกลัวแม่จะกลัวเพื่อ
แม่ แม่สวยในแบบของแม่
ไม่ไม่ได้พูดถึงความสวยไม่สวยแต่ดูด้วยว่าพวกฉันน่ะน่าจะเป็นใครไม่น่าจะเป็นผู้หญิงสวยแบบหล่อน
แม่อย่าว่าตัวเอง แม่มีเสน่ห์ในแบบตัวเอง
น่าจะเป็นพวกผีปีศาจแล้วฉันมีความสุขที่อยู่กับผีค่ะ
เอา เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดผู้ชมนะครับอยากจะช่วยกับพี่สิตางหรือว่าอยากจะลองชิมปลาร้าแม่ทรงเครื่อง เออปลาปลาร้าแม่ทรงเครื่องแม่ทองเพชรนะครับกระปุกเล็กนี่สามสิบห้าบาท
ลูกใหญ่หกห้า
ทำไมพี่ทำหน้าเหมือนไม่อยากขายอ่ะ
ไม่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 มีจะขายแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ไปดูกันดีกว่าไป
ไหนมาดูซิมาดู
เอามาดู
เร็วไป
เพราะว่าเรา
นิดนึง
เร็ว
มีสปอนเซอร์เตรียมแจกหมดแล้ว
อ๋อ
คนละร้อยกระปุกอร่อยมาก
แต่ถ้าใครอยากได้นะครับก็คือกระปุกเล็กสามสิบห้าบาทกระปุกใหญ่หกสิบ่ห้าบาทนั่นเองนะ
ใช
Facebook ที่ปลาร้าทรงเครื่องแม่ทองเพชร ไลน์ C underscore first สามเก้าหรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง
ที่จะบอกว่ามาทำเนี่ยไม่ได้มาจ้างรีวิวแล้วนะตอนนี้เป็นถึงขั้นผู้บริหารแล้วจ้ะ
เออ
ใช่ไหม
แต่
อืม
คะ
แต่แต่ไม่เราแค่หุ้นส่วนเล็กๆอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวฉันซวย <laughs> ไม่ไม่ปกติรายได้ก็มาจากการขายของนี่แหละค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนเราเอาลงตลาดนัดด้วยนะ
อืม
เราก็ได้ใจมาหมดเลยตลาดนัดโกสุมแถวดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไปลงฉันก็บ้าๆบอๆ
อืม
แม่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 ลองทำท่ารีวิวปลาร้าตัวเองได้ไหมอะ
สไตล์ฉัน หา ได้ค่ะ
นะ
หอมมากเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้สำหรับตลาดล่างค่ะทุกคนก็รู้ว่ากินข้าวไม่ได้ปลาร้าแตะลิ้นอย่างเดียวก็แซ่บ
อืม อุ้ย
อร่อยมากปลาร้าแม่ทองเพชร แต่เราจะโชว์แพ็กเกจหกห้านะแพ็กเกจหกห้าฉันทำฝาอย่างดีเลย
ได้ค่ะ อ๋ออยู่ไหนอะคะ
เนี่ย
อยู่ไหนอะแพ็กเกจห้าเพราะตอนนี้บนอ๋อมีแค่นี้เหรอวันนี้
เอาเหรอ
แม่เอามาแค่นี้
เอามาแค่แพ็กเกจสามสิบห้า
อ๋อมันมีแพ็กเกจไอ้ขวดหกห้ามันมีอีก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พอดี
ครั้งหน้าเอา
นะครับ
กำลังงงช่วง
มาใหม่
ตอนนี้คนทางบ้าน
นี้
ค่ะ
กำลังอยากได้โทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สามสี่
ได
สี่ หนึ่ง นะครับหรือว่า
้
ไลน์ at c underscore first สามเก้า นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ชมพู่เอาดอกไม้สวยๆมาฝากกับสาวสวยของเรา
จ้ามา
อืม
หน่อยสิ
ดอกไม้สวยๆนะคะให้กับคุณแม่สีตางจาก Gift Flower นะคะสนใจ add เข้าไปที่ Gift Flower ค่ะ แต่ช่วงนี้โรงงานปิดด้วยใช่ไหมแม่จ๋าโรงงานตำปลาร้าน่ะ
ปิดโรงงานปิดตอนนี้ก็สั่งได้แบบชิมกระปุกสองกระปุก
เอาเหรอเอาถ้าเกิดสมมติมีคน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
โทรมาอยากได้ห้าสิบกระปุก
ก็ก็ก็ ยังไม่ค่อยมีแต่เข้าไปไปในที่เพจ
ไม่ได้ อืม
ค่ะ
ของที่เพจอาจจะยังมีแต่มีไม่มากแล้วนะคะเพราะส่วนมากเราเราคือความตั้งใจว่าเราจะไปแจกคุณ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆคนละร้อยคนละร้อยโดยที่ไม่
อืม
ก็ไม่มีให้
ได้หัก ไม่ได้หักเป็นราคาคือความจริงร้อยกระปุกต้องได้เป็นราคาตัวแทนแล้วไง
ค่ะ
อ๋
อืม
โดยไม่
อืม
ค่ะ
ได้หักโอนกันบับบับ
อ อ๋อแต่
โอ้โ
มา
ตอนนี้กำลังห่วงว่าคนที่เขาซื้อเราไปอะควรจะได้ถูกกว่านี้
ฮ
ใช่ไหม
ไม่เขาเขาซื้อไม่ได้เอาของนะคะเขาฝากคุณแม่แจกด้วย
เออ อ๋อเห
อ๋อ ได้
อ๋อ
รอ
บุญ
โอนตังให้
ละเออ
ด้วยโอ้ จัง
ทำบุญ
เราก็เลยวิตายห่าแล้วเราในในความที่เราอยากจะทำบุญ
เลย
เออ
กลายเป็นเราขายของเกินราคาไปอีกความจริงร้อยกระปุกเนี่ยคุณจะได้ราคาส่งแล้ว
เออ
จ้ะ
แต่
ทีมงานถามว่าถ้าแม่เอาปลาร้ามากลิ้งปลาร้าจะหยุดไหม
เปลี่ยนจากส้มเป็นปลาร้าจะหยุดไหมแม่
ก็ คือเราก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นเอง
ครับ
เหมือนชีวิตฉันที่เปลี่ยนไปมันเป็นปาฏิหาริย์
ครับ ครับ
เออ
เราก็ต้องรู้นะคะว่านอกจากส้มแล้วมันจะมีอย่างอื่นหยุดไหมถ้า
เออ
อ่ะไหนลอง
มีอย่างอื่นหยุดต่อไปฉันก็จะไปสั่งโควิดหยุด
เออ อันนี้น่าสั่งที่สุดเลย
นี
อืม
ย้ำอีก่ทีนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หรือว่า ไลน์ at c underscore first สามสิบเก้า นะครับผม Facebook ปลาร้าทรงเครื่องแม่ทองเพชรกระปุกเล็ก สามสิบห้า กระปุกใหญ่ หกสิบห้า บาทหยุดไหมหยุดหยุดนั่นเองนะครับ
หยุด
มันต้องหยุดเนี่ย
พี่จิตาขอบคุณมากนะจ๊ะที่ให้เกียรติกับรายการของเรา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะน่ารัก
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่นี่ที่เดียวกับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
หยุด กด Subscribe ข้างล่างแล้วก็กดกระดิ่งข้างบนแล้วมันก็จะคลาย